สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยสำหรับคลิปนี้ครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ปี 63 ของน้องๆม.6 ข้อที่ 19 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของลำดับและอนุกรม หัวข้อย่อยคือลำดับเลขคณิต ถามว่ายากไหม ไม่ยากสิ เพราะมันใช้สูตรแค่สูตรเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์กันเลยครับ ข้อ 19 เนี่ยเขากำหนดให้ a1 a2 a3 ไปถึง a45 เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตนะฮะลำดับเลขคณิตนะน้องๆรู้จักไหมลำดับเลขคณิตเป็นยังไง ลำดับเลขคณิตเขาบอกว่าให้ a1 เนี่ยเป็น 60 แล้วก็ a45 เนี่ยเป็น 720 นะครับคำถามคือเอา a36 ไปลบกับ a34 ได้เท่าไหร่นะคำถามอยู่ตรงนี้นะ เอา a36 ลบ a34 ได้เท่าไหร่อ่ะน้องๆคิดในใจได้ไหม ไม่น่าจะได้เนื้อข้อนี้ต้องทดนะครับก่อนอื่นมาเรามีเรื่องต้องทบทวนกันใช่ไหมครับน้องๆหลายคนบอกลำดับเลขคณิตเนี่ยนะคุ้นมากเลยคุ้นสุดเลยคุ้นแต่ชื่อ <laughs> มาดูสิว่าของเดิมเขาว่ากันไว้ยังไงลำดับเลขคณิตเนี่ยมันจะมีสูตรนะครับมีสูตรที่น้องๆจะต้องจำนะฮะตรงนี้ต้องจำให้ได้นั่นก็คือพจน์ทั่วไป an นะพจน์ทั่วไปนะ an จะเท่ากับ a1 บวก n ลบ 1 d เคยท่องไหมเคยท่องไหมพจน์ทั่วไปคือ a1 นะฮะบวก n ลบ 1 d นะฮะ d คืออะไรเขาเรียกตัว d ตัวนี้ว่าผลต่างร่วมนะครับซึ่งความหมายของตัว d ก็คืออย่างนี้ครับน้องๆความหมายของตัว d นะถ้าเรามีลำดับเลขคณิตแล้ว a1 ไปหา a2 เนี่ยมันต่างกันก็คือมีการเพิ่มขึ้นด้วยระยะห่างเท่ากับ d หน่วย d เนี่ยมันก็คือตัวเลขคงที่ของลำดับชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจาก a2 ไป a3 เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น d หน่วยเหมือนกันนะครับจาก a44 ไป a45 เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น d หน่วยเหมือนกันแต่ลักษณะที่ครูก๊อบอยากให้น้องๆมองเห็นภาพไปพร้อมๆกันก็คือว่าเวลาเราแทน an เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราหา a1 a1 มันก็คือ a1 บวก1ลบ 1d ถูกไหมซึ่งตัวนี้มันก็คือ 0 เพราะฉะนั้น a1 เท่ากับ a1 ถูกแล้วพอมันเป็น a2 มันก็จะเป็น a1 นะฮะ a 2มันจะเท่ากับ a 1บวก 1 d ถูกไหมเพราะเราแทน n เป็น2อ่ะ2ลบ1ก็ได้1ทันไหมครับ เพราะฉะนั้น a 2มันคือ a 1บวก 1d ถ้าเป็น a 3มันก็คือ a 1บวก 2d สังเกตไหมถ้าเป็น a 4มันก็คือ a 1บวก 3d เพราะว่า4ลบ1ได้3มันก็จะเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นถ้าครูก๊อบถามว่าอ่ะแล้ว a 45ล่ะครับน้องๆ a 45มันก็คือ a 1บวกเท่าไหร่ครับคำตอบคือต้องบวก 44d ถูกไหมเพราะว่า a 45แทน n เป็น45 45ลบ1ก็ได้44ข้อมูลตรงนี้นะฮะข้อมูลตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ยเราจะเอามาใช้ในการทำโจทย์ข้อนี้ครับน้องๆอ่ะมาดูกันถ้าครูก๊อบดึงสูตรที่เขียนไว้ในกรอบข้างล่างขึ้นมาว่าเนื่องจากว่า a 45มันคือ a 1บวก 44d โจทย์เขาให้มาว่า a 45เป็น720งั้นเราแทนตัวเนี้ยด้วย720เห็นไหมและ a 1คืออะไร a 1ก็คือ60คือพจน์แรกพจน์แรกคือ60นะก็ใส่ลงไป ทั้งหมดนี้ถ้าเราย้ายข้างทำการคำนวณปั๊บเราก็จะได้ตัว d ออกมาถูกไหมฮะตัว d เนี่ยสำคัญมากในลำดับเลขคณิตตัว d เขาเรียกผลต่างร่วมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ผลต่างร่วมกับพจน์แรกเราจะหาได้ทุกพจน์เลยนะฮะอ้าวคิดเลขนะย้าย60ไปลบมันก็จะเหลือ660ใช่ไหมเท่ากับ 44d ถ้าเราเอา44ไปหารนะฮะเอา44หารทั้งสองข้างมันก็จะมาโผล่ตรงนี้อ่ะคิดเลขเพราะฉะนั้นตัว d ของเรามีค่าเท่าไหร่ครับน้องๆเอา11ตัดเนาะ11 4ครั้งได้44 11 1ครั้ง11 6ครั้งได้66แล้วก็เหลือ0มาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็น60ส่วน4คิดทันไหม60หารด้วย4มันก็คือ15ถูกไหมครับฉะนั้นผลต่างร่วมของโจทย์ข้อนี้คือ15นะครับเอาแล้วนะอีกคอลัมน์เดียวครูก๊อบได้คำตอบแล้วได้ยังไงมาดูกันคอลัมน์สุดท้ายคอลัมน์ที่3นะครับน้องๆดูนะเขาถามว่า A 36กับ A 34เนี่ยมีค่าเท่าไหร่น้องๆดูนะถ้า A 34อยู่ตรงนี้ตัวต่อไปเป็น A 35ถูกไหมตัวต่อไปเป็น A 36ใช่ไหมครับจาก A 34ไป A 35เนี่ยมันคือการบวก D ถูกไหม และ a 35ไป 36 ก็บวกอีก 1d ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอา a 36ลบกับ a 34เนี่ยมันก็คือ 2d ใช่ป่ะ มันต่างกันอยู่ 2d ซึ่ง 2d เนี่ยน้องๆรู้แล้วว่าตัว d มีค่าเท่าไหร่ครับ เราหาไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างแล้ว d ก็คือ 15 ก็เลยได้ 30 ดังนั้น a 36ลบ a 34จะได้ 30 เป็นคำตอบนะฮะ น้องๆก็ไปติ๊กช้อยที่ 1 นะฮะ โอเค เห็นอะไรไหม เราไม่จำเป็นต้องไปหาพจน์ที่เป็น a 34 a 36เราไม่ต้องหา ขอให้รู้ว่ามันต่างกัน 2d แล้วน้องๆหาตัว d มาแล้วอะน้องก็เอามาเป็นตัวคำนวณแล้วตอบได้ง่ายๆนะครับ การทำเรื่องของลำดับเลขคณิตเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราต้องจำสูตรได้ บางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจำสูตรได้ แต่ถ้าจะให้ดีมีทั้งสูตรแล้วก็มีทั้งความเข้าใจ ข้อนี้ถ้าเราจำสูตรลำดับเลขคณิตไม่ได้มันก็ยากแล้วนะครับ มันไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้ แต่การจำสูตรได้มันดีกว่า มันคิดเป็นระบบมากกว่า นอกจากการจำสูตรแล้วครับ น้องๆ มันยังมีวิธีการอื่นๆด้วยนะครับ น้องๆ ลองหาวิธีการดูว่าทำได้หลายวิธีไหม เช่นการเอาแต่ละพจน์มาลบกันแล้วเท่ากับกี่ d อะไรเงี้ยครับ แต่หลักๆ แล้วน้องๆ ต้องหาตัว d ตัว d ข้อนี้ถ้าหาไม่ได้ตอบไม่ได้โอเคนะฮะ ความง่ายของข้อนี้นะครับ สรุปให้ตอนจบความง่ายของข้อนี้ก็คือ ถ้าเราจำสูตรลำดับเลขคณิตได้ 1 สูตรทำได้แล้ว ใช่ไหมข้อนี้จำได้สูตรเดียวทำได้เลย เพราะว่ามันใช้สูตรลำดับเลขคณิตแค่สูตรเดียวก็ได้คำตอบ นี่คือความง่ายของโจทย์ onet ปี 63 คือหลายๆ ข้อที่ครูก๊อบดูเนี่ยมันใช้สูตรแค่สูตรเดียว นะฮะก็คิดออกมาได้คำตอบเลย หรือบางข้ออย่างข้อ 18 เนี่ยแทบไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลย แทนเลขเราได้คำตอบก็มีนะครับ แล้วในปี 63 ซึ่งผ่านไปแล้วเนาะปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบ onet เนี่ยออกเรื่องลำดับและอนุกรม หลายข้อ หลายข้อแยกให้หมดเลยลำดับทั่วไปลำดับเลขคณิตลำดับเรขาคณิตคนละข้อกันอนุกรมก็มีอีก 2 ข้อก็แยกกันนะครับ ออกหลายข้อเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ยากทำความเข้าใจดีๆ จะทำข้อสอบได้หลายข้อ ข้อละ 2.5 คะแนนเต็มร้อยนะ 4 ข้อก็ 10 คะแนนแล้วไหมใช่ไหม โอเคนะฮะก็ ดู ไม่เข้าใจตรงไหนถามเข้ามานะครับ กดแชร์เก็บเอาไว้ดูด้วย เดี๋ยวเด็ก 64 ตอนใกล้ๆสอบจะต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงก็กดแชร์เอาไว้นั่นแหละนะแล้วก็ติดตามด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับครูก๊อบก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในข้อ 20 นะครับ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ